สวัสดีครับผมครับเทรนเนอร์เอี่ยวนะครับ ก็ดูแลในเรื่องของ ท่า sit up นะครับท่าออกกำลังกาย sit up ก็คือการท่าบริหารกลุ่มกล้ามเนื้อหน้าท้องเรา กติกาก็มีอยู่ว่าครับผู้เข้าแข่งขันทำให้ได้มากที่สุดจำนวนครั้งที่ถูกต้องภายในหนึ่งนาทีนะครับภายในหนึ่งนาทีทำให้ได้มากที่สุดท่าที่ถูกก็คือ เอนตัวลงไปศอกแตะเข่านะครับส้นเท้าแตะพื้นศอกแตะพื้นด้วยก็อันนั้นคือนับเป็นหนึ่งครั้งแต่ถ้าไม่ไม่ไม่ถูกต้องไม่ครบตามตามกระบวนการก็ไม่นับนะครับเราจะมาดูท่าสาธิตกันเลยนะครับ จากนั้นก็นั่งลงที่พื้นไปเลยครับ ท่าเตรียมก็คือนั่งลงที่พื้นชันเข่าขึ้นวางเท้ากว้างเข้าช่วงหัวไหล่ตัวเองเอนตัวลงไปทางด้านหลังให้หลังล่างหลังกลางหลังด้านบนค่อยๆสัมผัสกับพื้นครับมือสองข้างประสานที่ท้ายทอยศอกสองข้างแตะที่พื้นไปเลยครับ คางชิดอกนะครับแล้วจากนั้นเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วยก ตัวขึ้นศอกสองข้างต้องแตะที่หัวเข่าอันนี้นับเป็นหนึ่งครั้งนะครับนับเป็นหนึ่งครั้งครั้งที่สองเอนตัวลงไป ศอกแตะพื้นเกร็งหน้าท้องคางชิดอก ยกตัวขึ้นอันนี้สองนะครับ ต่อไปก็จะมาดูในท่าของท่าที่เราไม่นับกันนะครับ เอนตัวลงไปด้านหลัง ศอกยังไม่แตะพื้นแล้วยกตัวขึ้นอันนี้คือจะไม่นับกันนะครับไม่นับเป็นหนึ่ง แบบนี้ก็ไม่นับครับ แตะพื้น ยกตัวขึ้นมาศอกยังไม่ถึงหัวเข่าตัวเองก็ไม่นับนะครับท่าที่ถูกคือต้อง ยกตัวขึ้น ศอกแตะเข่า ครับเร่งจังหวะขึ้นทำให้ได้มากที่สุดภายในหนึ่งนาทีครับ ครับ โอเคครับผมก็ลองฝึกกันดูครับในท่านี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องเรามีความแข็งแรงเอา ในเรื่องของท่า sit up ไปสะสมคะแนนกันในในเรื่องของห้าชนิดกันนะครับในโปรแกรมการแข่งขันครั้งนี้ครับฝากไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ